มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมากินเมนูโปรดแล้วก็ร้านโปรดอิหนูน้อยครับ ตอนนี้เพิ่นอัปเมนูใหม่มาบักหลายครับ แถมมีกุ้งพร้อมครับพี่น้อง หลังจากที่อิหนูน้อยบ่ได้กินมาโดน พี่น้องคิดว่ามื้อนี้เหตุการณ์สิเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่เฮารู้เลยครับว่าอิหนูน้อยน่ะเป็นคนมักกินหมูกระทะแฮงครับ แล้วบ่ได้กินมาโดนแล้วครับ มื้อนี้ตะบะแตกครับพี่น้อง อดบ่ไหวซะแล้วครับ สั่นคือจั่งคนสิลงแดงล่ะครับตอนเนี้ย อาการเดียวกันคือจั่งคนติดเหล้าอะครับ บ่ได้กินนี่มือสั่นดึกๆๆๆเลย มื้อนี้ก็มากินอยู่ร้านเก่าร้านเดิมล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเมนูนี่เพิ่นอัปเกรดไปใหม่บักอย่างคักครับ หรือว่าผมกับอิหนูน้อยบ่ได้มาโดนบุครับ อย่างสามชั้นสไลด์ สันคอสไลด์ เนื้อสไลด์ก็มีครับตอนนี้ จำได้ว่าครั้งล่าสุดมาบ่มีเด้อครับ อันนี้คือของมักอิหนูน้อยเลยครับ สามชั้นแบบหมักนุ่มๆแหมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูหมักพริกไทยดำครับ พี่น้องคิดเบิ่งว่าตักเอาเต็มถาดเลยครับ ถามว่าแต่กี้เพิ่นมีกุ้งบ่ มีครับ เป็นกุ้งขาวตัวน้อยๆแหมครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอัปเกรดเด้อครับ มีฮอดกุ้งก้ามกรามครับ โชคน่ะหล่นทับอิหนูน้อยครับ เพิ่นมาเติมพอดีครับ ได้ไปยืนตักเอาอยู่นำเพิ่นดีใจหลายเด้อครับ ผมมาร้านนี้บัดใดผมก็บ่ค่อยได้กินหมูกระทะแบบเต็มอิ่มจักเที่ยดอกครับ ผมสิถูกตัดกำลังจากของกินเล่นพวกนี้ล่ะครับ อันนี้มาใหม่หรือว่าผมเพิ่งเคยเห็นบุครับ มีฮอดราดหน้าพี่น้อง ผมแนะนำเมนูนี้เลยครับ บ่รู้ว่าชื่อหยังนะครับ แต่ว่ามาบาดใดผมเอาตลอดครับ มันเป็นเหมือนไก่ทอดแล้วก็แบบราดครีมซอสอิหยังจักอย่างซี้แหมครับ น้ำจิ้มเพิ่นก็สิมีสองแบบครับ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ และอีกอันหนึ่งก็สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นน้ำจิ้ม standard ที่ว่าต้องมีทุกร้านอยู่แล้วครับ น้ำก็สิมีน้ำอัดลม น้ำผลไม้ไปจั่งซั้นครับ อิหนูน้อยเอาน้ำชามะลิ ผมก็สิเอาน้ำลิ้นจี่ ตักอาหารแล้วบาดนี้ก็บ่รีรอเลยครับ ตั้งหม้อขึ้นทันทีล่ะครับ หิวข้าวครับพี่น้อง แล้วเบิ่งสิ่งที่อิหนูน้อยตักมาครับมื้อนี้ คันอิหนูน้อยกินเบิดนี่ผมสิเซาเลี้ยงเลยครับ โอ้ มันหลายแฮงครับ พี่น้องมาเอาไปเลี้ยงเอาโลดครับ บ่ว่าตอนนี้พี่น้องสิเห็นคลิปอยู่เวลาใดก็ตาม แล้วก็บ่ต้องสนว่ามื้อนี้เป็นวันหยัง จงพากันออกไปกินหมูกระทะครับพี่น้อง โอ้โห เห็นสามชั้นแบบนี้ผู้ใดสิไปอดไหว พี่น้องคิดว่าครั้งล่าสุดที่อิหนูน้อยกินหมูกระทะคือตอนใดครับ อันชาบูกับแจ่วฮ้อนอิหนูน้อยบอกว่าบ่นับเด้ว่าคั่น <laughs> หมูกระทะก็คือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ ตั้งแต่ตอนไปเชียงรายพู้นล่ะครับ ซึ่งมันผ่านมาสามเดือนแล้ว สำหรับคนอื่นอาจจะดูว่าบ่โดนนะครับ แต่ว่าสำหรับอิหนูน้อยน่ะดูโดนแฮงครับ ไผก็รู้ว่านี่มันเจ้าแม่หมูกระทะ การกินน้ำจิ้มสุกี้ที่ถูกต้องเราต้องใส่บักพริกกับกระเทียมสับลงไปพร้อมครับ จากนั้นเราเอาสามชั้นที่มันแหมๆจิ้มลงไปน้ำจิ้ม แล้วก็โมมครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บซั่นตั่วแหมครับ สิแม่นหยัง เบิ่งหน้าอิหนูน้อยตอนนี้ดีๆเด้อครับ พอได้กินเข้าไป อิหนูน้อยบอกว่าน้ำจิ้มรสชาติมื้อนี้เปลี่ยนไป รู้สึกว่าเปรี้ยวนิดนึงว่าคั่น ผมก็เลยไปตักน้ำตาลมาใส่ให้นิดนึงครับ บัดนี้ก็เลยบอกผมว่าแซ่บคือเก่าแล้วว่าคั่น คือรู้เลยว่ากินดู๋แฮงครับ กินคักหลายจนว่าจำรสชาติได้อะ บัดนี้พี่น้องก็สิถามว่าหัวละจักบาทน้องโมด ราคานี่บ่ต้องถามเลยครับพี่น้อง โอ้โห อยู่หัวอิหนูน้อยเลยครับ นั่นล่ะครับตัวแดงๆนั่นครับ บุฟเฟ่ต์รวมทุกอย่างแล้ว กินแปดโลเพิ่นก็บ่ว่าครับ มื้อนี้ผู้ใดสังเกตบ่ว่าอิหนูน้อยกินข้าวแบบมีความสุขแฮง กินเข้าไปแต่ละคำนี่บอกเลยว่าเฮ็ดหน้าฟินบักคัก ยกโป้เวลิกุกอีกแล้วครับ กรมอนามัยบอกว่าการกินหมูกระทะที่ถูกต้องนี่ต้องใช้ตะเกียบสองอันเด้ครับ อันหนึ่งไว้แต่คีบกิน อันหนึ่งไว้แต่คีบย่างว่าคั่นครับ บ่ซั้นพี่น้องสิเสี่ยงกับโรคหูดับเด้ครับ ก็มีน้องผู้หญิงมาขายขนม บัดนี้อีหนูน้อยเห็นแล้วอีหนูน้อยก็เลยโตนครับ ก็เลยอุดหนุนน้องไปถุงหนึ่งครับ มีผู้ใดเป็นคืออีหนูน้อยบ่ครับ เป็นแบบว่าคนช่างสงสารจั่งซี้นะครับ แล้วบัดนี้ตามร้านหมูกระทะจั่งซี้สิมีคนมาขายอิหยังหลายบักคักเด้ครับ ผมเคยเห็นคนออกจากร้านหมูกระทะแล้วบัดนี้หิ้วของคือจั่งคนมาจากตลาดอะครับ คือเพิ่นซื้อเบิดเลยบ่ว่าผู้ใดสิมาขายอิหยังก็ซ่างแหม <laughs> ญ้อนว่าเห็นแล้วลิโตนน่ะนะครับ เอาแล้วครับกินเบิดนี่บอกว่าจั่งใดรู้บ่ครับเพิ่งสตาร์ทเครื่องเองเดะครับว่าคั่น ยกมือแกแดหาพนักงานแล้วครับ พี่น้องคิดว่าเฮ็ดหยังครับ เติมถ่านครับพี่น้อง บอกผมว่าถ่านมันอ่อนแล้วมันร้อนบ่ทันใจ โอ้ my god ผู้หญิงคนนี้นี่มันสุดจัดจริงๆเลย ตักกุ้งมาได้มันก็ดีใจอยู่ดอกครับ แต่ตอนย่างสิย่างจั่งใดล่ะบาดเนี่ย เพราะว่าร้านนี้เพิ่นบ่ได้มีแบบว่าเตาแยกแหมครับ นี่ครับเป็นได้ครับสิ่งที่อีหนูน้อยเฮ็ด <laughs> หรือว่าผู้ใดมีไอเดียที่เจ๋งกว่านี้ครับ คันเป็นผมผมก็บ่เฮ็ดคืออีหนูน้อยแล้ว ผมก็เอาลงไปต้มพู้นแหล้วครับพี่น้อง แต่เก่าอีหนูน้อยสิแกะกุ้งให้ผมกินเดะครับ มื้อนี้บ่แกะเลยครับ คือมื้อนี้แบบว่ามากินอย่างเดียวเลยครับ สังหารหมูกระทะอย่างเดียวครับ กินมุมๆๆเข้าบ่เซาจักเที่ยครับ อีหนูน้อยนี่ผมว่าต้องจ่ายสองหัวไปเลยครับบ่แม่นจ่ายหัวเดียว คันสิกินหลายคักปานนั้นแหมท้องแก่นกว่าหน้าผากพู้นแหล้ว นั่งกินอยู่ประมาณสามชั่วโมงครับพี่น้อง จั่งบอกผมว่าอิ่มแล้ว ขอไปกินไอติมนำแหน่ถ้วยหนึ่ง ถ้วยบักใหญ่ครับ พอแล้วก็กลับคืนมาเราก็ต้องหาวิธีย่อยครับ คันกินแล้วไปนอนเลยนะผมบอกว่าไหลออกจากทางเก่าเลย สิมาเฮ็ดหยังบัดนี้ครับ สเต็ปเดิมครับ ซักผ้าครับแม่บ้านผีสิงเรา แต่ก่อนมาบัดใดนี่ซักถังน้อยสุดเดะครับ ซุมื้อนี้บ่แม่นครับ เอาถังใหญ่สุดเลยครับ เคียงมันปั่นผ้าก็ซอมมันอยู่นั่น เบิ่งมันอยู่นั่น เออ มันคือเป็นจั่งซั้น มันคือเป็นจั่งซี้อยู่นั่นพี่น้อง สุดท้ายบอกผมว่าคันมีเรือนซื้อถังแบบนี้ให้แหน่เด้อว่าคั่น <laughs>